สวัสดีผู้ที่ติดตามผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องนี้ครับช่องทุกวันคือโอกาส อย่าลืมครับถ้าชอบ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้น่าจะเป็น เลขมงคลลาว นะครับเลขมงคลลาว ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหาของคลิปเหมือนเดิมครับทุกคลิปผมยังคงต้องทำอย่างนี้ต่อไป อยากฝากคำย้ำเตือนก่อน อยากให้รับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับรับชมเพื่อความมงคลให้มันเกิดสิริมงคลเปิดโอกาสให้กับตัวเองในทุกๆวัน ตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขมงคลนะครับไม่มีสูตรให้นะไม่มีสูตรแจกนะ และสิ่งสำคัญเลยผมขอย้ำนะครับไม่สนับสนุนการพนันห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นตัวเลขมงคลการวิเคราะห์ทั้งหมดคือความคิดเห็นส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เลขมงคล ลาว จากครั้งก่อนวันที่ 23 นะครับ <coughs> หลายๆคนก็ ดูผลไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ เห็นกันเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าจากที่มองเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยเรามาดูกันเลยคือเลข0เนี่ย คือชัดมากมันจะชัดเป็น อะไรที่เห็นได้รวดเร็วก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูกันที่ปกติก่อนเหมือนเคยนะครับ022บนนะครับผมให้เลขเน่าก่อน นะครับไม่มี022เลยทั้งหน่วย10ร้อยนะครับ ส่วนเลขมงคล นะครับเลขมงคลชัดเจนนะครับ22 2มานะครับ0มาและสำคัญคือ09ครับ เพราะฉะนั้น2มาครับ0มาครับ09อันนี้ ถามว่าผมเรียกเต็มตีนครับสั้นๆเลยอาจจะดูหยาบคายนิดนึงนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเต็มๆนะครับแล้วก็มาหมด นะครับ ถือว่า ผมมั่นใจว่า คนดูคลิปผมนะครับรวมๆเกือบ700คน600คน ต้องมีคนถูก ต้องมีคนถูกต้องมีคนเอาเลขมงคล ไปก่อเกิดความมงคลผมมั่นใจ นะครับผมมั่นใจ เพราะฉะนั้นถัดมาสำหรับซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์เราปังไปแล้วซุปเปอร์มาดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเลขเน่า089 084นะครับหน่วย10ร้อย ไม่มี นะครับแล้วก็เข้าอีกแล้วนั่นคือส่วนของ0ที่เห็นชัดเจนสุดนะครับ เต็มๆเลยบนล่างด้วยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย นะ แล้วก็ถ้าจับดี จับได้ก็อาจจะจับ08ในส่วนของนี้ไปเติมนะครับและถ้าใครมั่นใจในเรื่อง0เนี่ยผมเชื่อว่า อาจจะรับ ความมงคลไปเพิ่มอีกสำหรับซูเปอร์ นะครับ เอาล่ะผมว่าทุกคนคงรอคอยสำหรับการวิเคราะห์เลขมงคลหวยลาวในวันที่25นะครับ เราไปกันต่อเลยแล้วกัน วิเคราะห์ครับ เลข มงคลครับ ลาว 25 05 256 sorry 2565เลขเน่าก่อนเลย หลักหน่วย หลักสิบแล้วก็หลักร้อย เหมือนเช่นเคย แล้วก็ วงกลมของผม ไม่พลาด ตัดครึ่งตัดบน นะ เลขเน่าก่อนเลยแล้วกัน นะครับเลขเน่าผมให้1 1 1ผมไม่มองว่า1มาหมด ทั้งหน่วย10ร้อยเลย นะครับส่วนเลขมงคลว่าทุกคนตั้งตารอเลยนะครับก็จะผมให้ไว้ก็จะเป็น2ครับสำหรับ วันที่25นี้นะครับแล้วก็3ครับแล้วก็9ครับ2 3 9นะ2 3 9ไปดูจับคู่ครับที่ผมจะจับให้นะ2 3 9นะโอเค ขออนุญาตคั่นกลางสำหรับ ผลก่อนเนอะ โอเค ผลนะ เลขที่ผมมองนะครับแล้วผมก็ว่า น่าจะจับคู่ สวยอยู่พอสมควร นะ ผมมอง2 0นะ2 4และ2 8เพราะฉะนั้นที่เหลือเหมือนกันครับ30ครับ34ครับ38และ90ครับ94ครับ และ98เหมือนเคยครับ ปกติกับ ซูเปอร์ นะ คนจะมองว่า 09 จะมาอีกเหรอ อย่ากันนั้นกันนี้ไม่แน่นะครับ อ่ะแคปได้แคปครับ นี่คือวิเคราะห์เลขมงคลลาวประจำวันที่ 25 เดือน 5 นี้นะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนะครับ นำเลขมงคลไปพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ รวมถึงความเฮงความปังในทุกๆเรื่อง ที่วิ่งเข้ามาในชีวิตที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับตัวเอง สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ